อีกหนึ่งปัญหาใหญ่เลยนะครับที่อยากให้สาวๆทุกคนได้รู้ไว้ก็คือปัญหาใหญ่คือผมติดการหลับนอนไวมากเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนนอนตั้งแต่2 ทุ่มก่อนนอนแบบประมาณชั่วโมงผมก็จะสวดมนต์แล้วก็นอนสวดมนต์ก่อนนอนเหรอครับก็ประมาณ25นาทีครับก็จะมีบทคร่าวๆจะมีพวกบทมหาจักรพรรดิอะไรเงี้ยไม่ครับไวสุดนี่6 โมงเย็นคือช่วงนึงมีแฟนเก่าแฟนเก่าก็แบบคิดว่าเราหนีเที่ยวด้วยซ้ำเราแบบไม่ได้หนีเที่ยวจริงๆจนเขาต้องขอเช็คกับที่บ้านเราแบบบ้านเรามีกล้องนะดูได้ เราไม่ได้ออกไปไหนที่เคยเจอหลักๆเลยนะครับคือแฟนเก่าเนี่ยเขาจะอยากดูซีรีส์เป็นคนแบบชอบดูซีรีส์เกาหลีผมเข้าใจนะมี moment ผมก็ดูได้ผมก็แบบเดี๋ยวนอนดึกได้ไม่เป็นไรแต่ว่าปัญหามันก็คือผมมาเผลอหลับแล้วแบบผมเพิ่งรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงหลายๆคนว่าแบบเฮ้ยอยู่กับเราไม่ enjoy หรออะไรเงี้ยแบบว่าทำไมง่วงใส่อ่ะคือแรกๆเขาไม่พูดแต่ผมแบบสังเกตอาการออกเพราะว่าผมโตมาผู้หญิงทางบ้านนี่ก็รู้แล้วว่าอาการนี้มันไม่ใช่ปกติแล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำๆแล้วมันจะมีระบบป้องกันตัวที่ทำให้ผมดูแย่ขึ้นไปอีกเพราะว่าพอครั้งแรกเขางอนครั้งที่สองอ่ะไม่หลับแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อแบบประติดประต่อว่าแบบฉากนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จนผู้หญิงแบบมันไม่ใช่เลยเธอคือเธอโกหกเราแบบกี่ครั้งแล้วอะที่โกหก <laughs> แล้วก็แบบเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆมันคือแบบมันแค่เรื่องซีรีส์เองแฟนชวนไปดูหนังกลางคืนหรือว่าต้องมีแบบว่าอีเวนต์พวกวันเกิดเขาหรือวันเกิดเพื่อนอะไรเงี้ยก็ได้ครับถ้าผมก็จะแบบบอกเขาว่าบอกล่วงหน้าหน่อยว่าแบบอาทิตย์หนึ่งครั้งนึงบอกผมก่อนผมจะได้ plan ว่าผมจะนอนกลางวันแล้วกลางคืนเนี่ยผมจะตื่นเต็มที่แล้วก็อีกวันรุ่งขึ้นอ่ะผมจะค่อยแบบทนง่วงแล้วค่อยไปหลับกลางคืนมันก็จะเข้าสู่แบบ routine ผมอีกรอบนึงตั้งแต่โสดมามีคนคุยที่เขาแบบอยากให้ผมไปนั่งชิลกลางคืนบ้างไปนั่งแบบว่าแบบบรรยากาศฟังเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแบบถ้ามันไม่ special จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากจะไปเป็น routine ขนาดนั้นไม่ต้องทุก weekend ได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าอยากให้ผมไปด้วยแล้วมันจำเป็นต้องไปจริงๆแบบ must to นะผมรู้สึกว่าต้องรับให้ได้ถ้าผมจะไปนั่งหาวอ่ะใช่เพราะว่าอย่าแบบอย่าชวนทะเลาะผมเคยไปแล้วแบบมาชวนทะเลาะชวนดราม่าว่าแบบผมเบื่อมานั่งหาวก็เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างหนึ่งที่จะหาคนที่มาเข้ากันกับผมได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากฝากถึงคนที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับถึงผมจะเป็นคนนอนไวแต่ว่ายังขาดคนนอนใกล้อยู่นะครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
ดับไฟไป 19 คน เหลือ 11 คนหายไป 2 ใน 3
เป็นหนูเป็นหนูหนูก็ดับตั้งแต่ตอนที่บอกนอน2 ทุ่มมันมีความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องนอนเร็วขนาดนั้น
ผมรู้สึกว่าแต่ก่อนผมปาร์ตี้หนักนะครับตอน20ต้นๆจนถึง28แล้วรู้สึกร่างกายมันแบบไปไวอ่ะ
4 ทุ่มได้ไหมอ่ะ4 ทุ่ม5 ทุ่มอ่ะอย่างน้อยซีรีส์สักตอนสองตอน2 EP อ่ะ
สี่ทุ่มยัง สี่ทุ่มได้อยู่นะคือไม่ได้มากแต่บางที activity ผมเยอะครับบางทีตื่นแบบถ่ายโฆษณาตั้งแต่ตี 3
แล้วก็บางทีก็แบบกลับมาเพราะผมจะเป็นคนชอบเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ไม่ได้ละเลยนะอาทิตย์หนึ่งก็คือจะแบบแบ่งเวลาให้แฟนอยู่แล้วครับผมอาจจะดูเหมือนไม่ใส่ใจแฟนแต่ว่าจริงๆผมเป็นคนใส่ใจแฟนมากนะแค่การนอนมันเป็นความสุขความสุขเลยของผมคือการนอนไวอ่ะเอาเมื่อเจอความสุขแล้วมันไม่ได้เบียดเบียนใครก็เลยทำแต่ถ้าแฟนขอทำให้ได้ไม่มีปัญหาแต่แบบก็ขอนอนกลางวันวันไหนที่ว่างแต่ถ้าเกิดยุ่งจริงๆก็เราก็จะหาวันเจอกันให้ได้ครับ
2 ทุ่มมากิจกรรมมันยังไม่เริ่มเลยนะ
อย่าบอกนะว่าทั้งหมดที่ดับไฟคือเป็นอีพวกนอนดึกอ่ะ นานะ เหตุผลนี่เลยใช่ไหมว่า6 โมงหลับดับดีกว่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นานะนอนกี่โมง
โหหนูนอน บางวันก็6 โมงเช้าก็มีค่ะ
มีแต่โจรกับยามเท่านั้นแหละที่ทำแบบนั้นอ่ะทำไมอยู่กลางคืนแล้วมานอนไม่หลับชอบนอนกลางวัน
อาชีพหนูเป็นสตรีมเมอร์ค่ะก็เวลา stream ใช่แล้วก็เล่นเกมอะไรแบบเนี้ยค่ะคือเวลาเล่นเกม
อ๋อใช่
stream อาชีพหนูก็จะประมาณ4 ชั่วโมง8 ชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าแบบติดลง stream ก็เล่นเกมต่ออะไรแบบเนี้ยเพลินดูในการที่เอา6
อ๋อ โอเค
โมง
ลองมาดูคนเปิดไฟบ้างเค้กอันนี้เค้กอันนี้น้าหน่วยเป็นเค้กน้าหน่วย เค้กเปิดไฟ
ก็รู้สึกว่ายังสามารถปรับให้เข้ากับเขาได้อยู่
หลับกี่โมง
หลับตี 3เหมือนกันแล้วก็ตื่นประมาณ8 โมงค่ะ
แล้วไอ้นี่หลับ6 โมงแล้วเราจะยังไงอ่ะ
ก็ ช่วงตอนเช้า
อ๋อ
ตอนเช้าละกัน
โอเค
แล้วค่อยแบบมาคุยกันตอนเช้าละกันก็คือก็ปล่อยเขาหลับไป
อ๋อเดทกันตอนบิณฑบาตตอนใส่บาตร
ปรับได้ก็คือเปลี่ยนเป็น
โอเค
ล้างหน้าไก่ได้ตอนเช้า
มาฮะ ล้างหน้าไก่ อุ้ยโบราณล้างหน้าไก่